ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะนะ
เฮ้ยอีไม่ง่ายของถอยอีไม่ง่ายของผม
อีไม่ง่ายของข่อย มาแล้ว
เอาให้นะกินด้วยไหม กินไหม
ขึ้นข้างบนมันถึงมีพื้น
ถามนะที่กินไหม
ถ้านั่งอยู่มันไม่มี
เอาไปแบ่งไปเอาไปแบ่งไป แบ่งให้นัดด้วยนะ
ไม่มีมือจับเลย
แต่ว่าอันนี้ของอะไรคนแม่ด้วย
ไป ว่าไปเอาเห็นเขาเจ้าลงอยู่ใดอยู่อยู่บ่
เป็นอารมณ์
เผื่อมันแบน
รู้แล้วเนาะเขาก็เปิดไว้
นี่ไง บอกป้าแกะให้อีกหน่อย ป้าหมดแล้วแกะให้หน่อยหน่อยหน่อย
นี่เด้น้ำเกี๊ยว
น้ำแข็งเราอยู่นี่นะแม่
แซ่บบ่
น้ำแข็งเราอยู่นี่นะ
ขวดน้องมีหลาอยู่ทั้งรถขวดนึงเด้อเมื่อวานเดี๋ยวลงไปดู
เตี้ย
จ้าจ้า
หมวก
จ้า
โบเบ
เอ้า เอออันหนูน้อยหมวกแด
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
ง
โอ้อยู่เปิดประตูให้แล้วดวง พี่อย่ามองว่าน้องต่อย หากจะดำก็ดำแต่ น้องเป็นสาวคนยังบอกเคยมี บ้านอยู่แดน ที่ไหนล่ะ
น่ารักแท้ เอาหน่อยหมวกแดงนะ
หนูน้อยหมวกแดง
หอย หอยขาพ่อจ๋า อ๋ออ๋ออ๋อบีบีบีเอาหมวกมาเอาหมวกมาเอาหมวกมาโอเคเอาโยนมาโยนมา
เดี๋ยว
เออมานี่มาลูกมาเอ
มา
โอ้โห
อ
นี่ไงใส่เหมือนกันเลย
เอ
โอ้ยน่ารั
อ น่ารัก
ก
จ้าเด็กดึงจ้าเด็กจ้าเอาใส่ลูกใส่ใส่
เอาสั่นเร็ว
ไม่ ต้องใส่นะคะไม่ใส่ไม่ได้นะลูกเดี๋ยวยายแกะ
ใส่แล้วให้ป้าใส่นะ ป้าใส่เด้อ
สอง
ต่อ
ยายยาย
นับหนึ่งสองเอ้ย
จะโยนขึ้น
เอาหนึ่งสอง สาม
เอ้ยเอาอยู่ เอียงก่อนตื้อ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 เอาไม่ยังก่อน ตึมตึมหน่อยไหม
เตอรังเดือ
เด้อนางเด้อ
โอ้เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึมตึมตึม
อันหนึ่งสอง
เอ้ย
ไอ้ยายจีน่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หนึ่งเอามานี่มาแกะให้น้องกินไหมลูก
มันมี
อ่ะ
โอ้ยมาแต่แล้วขอใส่ตั้งแต่มือ
โอ้ยมันมีเครื่องดื่มเขาเลยว่ามีแต่เครื่องดื่มเพิ่น
นี่จ้า
โค้กไง เครื่องดื่มเธอคืออะไร
เจ้าขวดนั้น
เครื่องดื่มเราก็น้ำส้มกับโค้กไง
บอกสองเศร้าแล้ว
โอ้มีแต่สีเศร้าอยู่นี่
หนึ่งสองเอ้า
แต่เราเล่นกินไม่เป็น
หนึ่งสองสาม
โอ้โยนให้อีหลี บอกเอาไปโยนผัวว่าเอาไปโยนใจ เออหูจักอยู่หูจักอยู่เลยมัดปัดเอาให้มัดปัดเอาให้เด้
น้ำน้ำน้ำ
เอากล้องเขามาให้ได้กล้อง
อ เออไม้โอ้เต็มกองหมอกพวก
ตะออนตะออนเขา
อะไรไหมลูกอะไรไหม
เอาแบ่งกันแบ่งกันคนละขวด
อ้าว
มันไม่มีจื้น
โอ้โห
เออ
กระโดดพะเยอะพะเยอะ
ไม่หยาดออกน้ำย้ายบ้างเนี่ย
น่ารัก
ดู นี่ใส่ให้ยายเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ป้า
แป๊บแบบแป๊บแป๊บแป๊บแบบ เอา
อันนั้นของพี่มัดเอาให้พี่มัดลูก
หนูใส่เลยหนูใส่เลย
อันนี้
อ่ะเอาปุกออกมาข้างหน้าเออโอเค ขุบออกมาหน่อยเอาจมจุ่มจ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 ุ่ม จมจุ่ม
แบบ
อึบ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 
บ่หายบ่